สวัสดีค่ะ สำหรับผู้ประกอบการที่กำลังวางแผนจะนำสินค้าไทยไปบุกตลาดโลก คำถามที่สำคัญที่สุดข้อหนึ่งคือ เราควรตั้งราคาขายเท่าไหร่ดี หลายคนอาจจะคุ้นชินกับการตั้งราคาแบบ ราคาในไทย บวกกำไรที่อยากได้ แล้วจบเลยใช่ไหมคะ แต่ในโลกของการส่งออก ความเป็นจริงซับซ้อนกว่านั้นค่ะ การตั้งราคาที่แม่นยำต้องใช้ทั้งวิธี forward calculation คือมองจากต้นทุนโรงงานบวกเพิ่มไป และ backward calculation หรือการมองจากราคาขายปลีกที่ผู้บริโภคปลายทางรับได้ แล้วย้อนกลับมาหาต้นทุนของเรา วันนี้เราจะมาเจาะลึกโครงสร้างราคาการส่งออก เพื่อให้คุณตั้งราคาได้แบบไม่ขาดทุน และแข่งขันได้ในตลาดสากลค่ะ ส่วนที่ 1 องค์ประกอบของต้นทุนการส่งออก หรือ cost components ก่อนจะเคาะราคาขาย เราต้องกางต้นทุนทั้งหมดออกมาให้เห็นภาพชัดเจนก่อนค่ะ โดยเราสามารถแบ่งต้นทุนออกเป็น 3 ส่วนหลักๆ ดังนี้ A ต้นทุนสินค้า หรือ product cost ex factory เริ่มที่ต้นทุนหน้าโรงงานค่ะ นอกจาก COGS หรือค่าวัตถุดิบและแรงงานแล้ว สิ่งที่ต่างออกไปคือ export packaging ค่ะ สินค้าส่งออกต้องเดินทางไกล เจอทั้งความชื้น การกระแทก และการวางซ้อน กล่องลูกฟูกจึงต้องหนากว่าปกติ มีพาเลทและฟิล์มยืดพันพาเลทที่แข็งแรงกว่าเดิมค่ะ นอกจากนี้ยังมีเรื่องของ labeling ค่ะ แต่ละประเทศมีกฎหมายไม่เหมือนกัน คุณอาจต้องพิมพ์ฉลากใหม่เป็นภาษาญี่ปุ่น ภาษาจีน หรือภาษาอาหรับิก รวมถึงการระบุข้อมูลโภชนาการตามมาตรฐานของประเทศนั้นๆ ด้วย B ต้นทุนการจัดการส่งออก หรือ Export Administrative Cost ส่วนนี้คือค่าเอกสารและพิธีการค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Document Fee สำหรับใบรับรองต่างๆ เช่น Phytosanitary Certificate สำหรับพืช หรือ Health Certificate สำหรับอาหาร รวมถึง Certificate of Origin หรือ CO เพื่อช่วยให้ลูกค้าของคุณใช้สิทธิลดหย่อนภาษีนำเข้าได้ค่ะ นอกจากนี้ยังมีค่า Customs Clearance หรือพิธีการศุลกากรขาออก และค่า Local Transportation ซึ่งก็คือค่ารถบรรทุกที่ขนสินค้าจากโรงงานของคุณ ไปส่งที่ท่าเรือหรือสนามบินนั่นเองค่ะ C ค่าระวางและประกันภัย จุดนี้คือตัวแปรสำคัญค่ะ Ocean หรือ Air Freight มีราคาที่ผันผวนตามราคาน้ำมันและฤดูกาล จึงต้องหมั่นเช็คราคาบ่อยๆ รวมถึงมีค่า THC หรือค่าบาระหน้าท่า และที่ลืมไม่ได้เด็ดขาดคือ Insurance หรือค่าประกันภัยสินค้า ซึ่งปกติจะอยู่ที่ประมาณ 0.5 ถึง 1%ของมูลค่าสินค้า เพื่อความอุ่นใจ หากเกิดเหตุไม่คาดคิดระหว่างการเดินทางค่ะ ส่วนที่ 2 โครงสร้างราคาตามเงื่อนไข Incoterms เมื่อรู้ต้นทุนแล้ว เวลาไปเสนอราคาให้ลูกค้า เราต้องระบุ Incoterms ให้ชัดเจนเสมอค่ะ เพราะมันคือตัวกำหนดว่า ใครเป็นคนจ่ายค่าอะไร และความเสี่ยงจะเปลี่ยนมือจากผู้ขายไปสู่ผู้ซื้อที่จุดไหน 3 เงื่อนไขที่นิยมที่สุดในวงการส่งออกคือ Ex Works หรือ EW คือราคาสินค้าหน้าโรงงาน ผู้ซื้อรับผิดชอบค่าขนส่งและความเสี่ยงเองทั้งหมด ตั้งแต่มารับสินค้าที่หน้าบ้านเราค่ะ FOB หรือ Free on Board ราคาส่งถึงบนเรือที่ท่าเรือต้นทาง เงื่อนไขนี้เป็นที่นิยมที่สุดค่ะ เรามีหน้าที่จ่ายค่ารถไปท่าเรือ และทำพิธีการขาออกให้เรียบร้อย พอสินค้าพ้นกราบเรือไปแล้ว ความรับผิดชอบจะตกเป็นของฝั่งผู้ซื้อทันทีค่ะ CIF หรือ Cost Insurance and Freight ราคาสินค้ารวมค่าขนส่งและประกันภัยไปจนถึงท่าเรือปลายทาง เงื่อนไขนี้เหมาะสำหรับกรณีที่เราต้องการอำนวยความสะดวกให้ลูกค้าจนถึงบ้านเขาเลยค่ะ ส่วนที่ 3 ตัวอย่างการคำนวณโครงสร้างราคา หรือ pricing structure เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนที่สุด เรามาลองดูตัวอย่างการคำนวณราคาซอสปรุงรสที่จะส่งออกไปประเทศญี่ปุ่นกันค่ะ สมมุติว่าต้นทุนผลิตสินค้า หรือ Ex Factory ของเราอยู่ที่ 40 บาท ซึ่งรวมกำไรที่เราต้องการในเบื้องต้นแล้วนะคะ เราบวกค่าบรรจุภัณฑ์ส่งออกและพาเลทอีกชิ้นละ 2 บาท ค่าทำเอกสารและพิธีการศุลกากรขาออก เฉลี่ยแล้วตกชิ้นละ1บาท50 สตางค์ค่ะ ถ้ารถขนส่งไปท่าเรือแหลมฉบังอีก 1 บาท สรุปแล้ว ราคา FOB Bangkok ของเราจะอยู่ที่ 44.50 บาทค่ะ จากนั้นหากเราต้องรวมค่าระวางเรือไปถึงโตเกียว เฉลี่ยชิ้นละ 5.50 บาท ราคา CIF โตเกียวจะกลายเป็น 50 บาทพอดีค่ะ ทีนี้มาดูฝั่งผู้นำเข้ากันบ้างนะคะ ในญี่ปุ่นถ้าเราใช้สิทธิ์ FTA อย่าง JTEPA ภาษีนำเข้าอาจจะเป็น 0%แต่ผู้นำเข้าหรือ Distributor เขาก็ต้องมีกำไรหรือ Margin ประมาณ 30%เพื่อเป็นค่าบริหารจัดการและกระจายสินค้าทำให้ราคาที่ขายต่อให้ซูเปอร์มาร์เก็ตจะขยับขึ้นไปอยู่ที่ประมาณ 71 บาทค่ะ และแน่นอนว่าห้างสรรพสินค้าก็ต้องมีกำไรของเขา หรือ Retailer Margin รวมถึงภาษีมูลค่าเพิ่มในญี่ปุ่นอีก รวมๆแล้วอาจบวกเพิ่มอีก 40%สุดท้าย ราคาขายปลีกบนชั้นวางหรือ Retail Price จะจบที่ประมาณ 119 บาท หรือประมาณ 500 เยนค่ะ เห็นไหมคะว่า จากต้นทุน 40 บาทที่เมืองไทย เมื่อผ่านกระบวนการส่งออกและช่องทางการจำหน่ายในต่างประเทศ ราคาจะดีดขึ้นไปเป็น 3 เท่าตัวเลยค่ะ นี่คือเหตุผลว่าทำไมเราถึงต้องคำนวณแบบย้อนกลับ หรือ backward calculation เพื่อดูว่าราคา 500 เยนนี้ ผู้บริโภคชาวญี่ปุ่นพร้อมจะจ่ายเพื่อซอสของเราจริงหรือไม่ค่ะ ส่วนที่ 4 ข้อควรระวังในการตั้งราคา ก่อนจะจบ session นี้มี 3 ข้อควรระวังที่อยากจะฝากไว้ค่ะ อัตราแลกเปลี่ยน หรือ currency risk ค่าเงินมีการแกว่งตัวตลอดเวลา แนะนำให้บวกเผื่อความผันผวนไว้ประมาณ 3-5%ในโครงสร้างราคา หรือปรึกษาธนาคารเพื่อทำ forward contract ล็อก rate ค่าเงินไว้จะปลอดภัยที่สุดค่ะ Hidden cost ในต่างประเทศ ในบางประเทศมีค่าใช้จ่ายที่เราอาจนึกไม่ถึง เช่น listing fee หรือค่าเปิดหัวชั้นแรกในซูเปอร์มาร์เก็ต ซึ่งบางแห่งเรียกเก็บสูงมาก ต้องตรวจสอบกับผู้นำเข้าให้ชัดเจนนะคะ Promotional buffer อย่าตั้งราคาให้พอดีจนเกินไปค่ะ ควรมีช่องว่างสำหรับทำโปรโมชั่น เช่น 1 แถม 1 หรือส่วนลด 20%สำหรับเทศกาลต่างๆ ไว้ในโครงสร้างราคาตั้งแต่แรก เพื่อให้เรายังมีกำไรเหลือ แม้ในช่วงจัดการรายการส่งเสริมการขายค่ะ บทสรุป Outro การตั้งราคาขายส่งออกไม่ใช่เรื่องของตัวเลข แต่มันคือการวางกลยุทธ์เพื่อสร้างพันธมิตรทางธุรกิจที่ยั่งยืน ทั้งกับผู้นำเข้า ผู้ขายปลีก และผู้บริโภคปลายทางค่ะ เมื่อคุณเข้าใจโครงสร้างราคาทั้งระบบ คุณก็จะสามารถเจรจาต่อรองได้อย่างมั่นใจ และเติบโตในตลาดโลกได้อย่างมั่นคงค่ะ หวังว่าเนื้อหาในวันนี้จะเป็นประโยชน์ต่อการก้าวสู่ตลาดสากลของคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ